ขอ Statement ออนไลน์ธนาคารกสิกร สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ Dream Ponypig Channel เย้ วันนี้นะคะดิมจะมาสอนขอ Statement ออนไลน์หรือผ่าน mobile application นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยที่จะต้องทำเรื่องกู้เงินก็จำเป็นที่จะต้องขอ Statement แต่ขี้เกียจไปธนาคาร เราก็เลยขอ Statement ออนไลน์แทนเลย เดี๋ยวดีมจะแยกคลิปวิดีโอออกเป็นหลาย ๆ คลิปแต่ละธนาคารนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นของธนาคารกสิกรก่อนเนาะ เริ่มจากเข้าไปที่แอปพลิเคชัน K Plus กันเลยค่ะ เมื่อเข้าแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วให้กดธุรกรรม เสร็จแล้วใส่รหัสผ่านของเราให้เรียบร้อย ทุกคนจะเห็นด้านล่างซ้ายมือนะคะ ที่เขียนว่า Statement เมื่อเข้าหน้า Statement เรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนเลือกภาษานะคะ จะมี สอง ภาษาคือภาษาไทยและภาษาอังกฤษขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ Statement ภาษาใด เราก็กดเลือกไปเลย และเมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เราลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ให้พิมพ์อีเมลของตัวเองเลยค่ะ อีเมลนะคะสามารถยืมคนอื่นก็ได้ แต่ขออย่างเดียวต้องมีรหัสผ่านเข้าอีเมลด้วย ไม่งั้นทุกคนจะไม่ได้ดู statement ของตัวเองเลยดิมก็พิมพ์อีเมลของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วลงมาด้านล่างก็จะเป็นเดือนที่เราจะสามารถขอได้นะคะ เขาก็จะให้เราขอย้อนหลังมากสุดคือ หนึ่ง ปีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันประมาณ หก เดือนเนาะ เราก็เลือกไปเลยติ๊กถูกด้านหน้าเดือนนะคะ ลงมาด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่าส่งคำขอ เราก็กดไปเลยค่ะ เพื่อส่งคำขอขอให้ธนาคาร ส่ง statement ของเรามาที่อีเมลเราค่ะ รอประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ แต่ไม่ถึงดิมสองนาทีเองเขาก็ส่งมาให้เราทางอีเมลเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นของธนาคารกสิกรไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูธนาคารต่อไปในคลิปวิดีโอหน้า คลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ดิมกันด้วยนะคะ ใครอยากให้ดิมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย